นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะ
นิดเดียวนิดเดียว
อยู่มาทำหาอะไรกันวะน่ะ
เราลงไหนเนี่ยมาร์กเหลืองเหรอหรือฝั่งนี้
ฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้เหรอ
มานี่มานี่ ฟัง
โอเค
เอาไอ้เหี้ยโอ้ติดร่องโอ้ติดร่องหีเออใช่
ฮะฮะ
ไอ้เพื่อนอยู่
ที่ไหนอ่ะ
นู่น
ข้างนอกก็เพื่อนอยู่ข้างนอก
วิ่งหนี มันวิ่งตัวเปล่าเต็มเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย มาราธอนนี้ ไม่วิ่งกันว่อนเลยอะ
อย่ารถสัตว์เจอรถละ
ตอนเดียวกับเรามีนะมันลง บนบ้านครับบนบ้านเบอร์สองบนบ้าน เบอร์สามบนบ้านเลยใช่ใช่ใช่
เขามีเหรอ
ครับเสียงหลุดนะไอ้สัตว์กูได้ยินเสียงนะ เอ้ยเพื่อนมา ขอเสียงเบอร์หนึ่ง พาไปไหน
จะคลานทำไมวะไม่เข้าใจ ผมก็อยู่นิ่งๆเขายิงก็จบแล้วเสียเวลาทำไมเสียเวลากดคีย์บอร์ด
เสียงหลุดเสียงหลุดเมื่อกี้มันเสียงมันหลุดไง จังหวะเพื่อนขี่มาพอดีอ่ะมันเลยแบบไอ้นี่ไง
<laughs> แล้วไม่รู้ด้วยนะประเด็นเนี่ย
ใช่เสียงหลุดไง
ถ้าเพื่อนไม่บอกเลยผมคงตายฟรีอะ
<laughs> เสียงตึกเฮ้ยเสียงอะไรกับบอลไซวะอ๋อชัดเลยบนบ้าน <laughs> ข้ามยังไงวะเนี่ย
ตึกนี้
วัดกับกู วัดกับกู
เอาไหมเราปิดเอาสมมติปิดให้ข้ามไหม
เอ้ยข้างหลัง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 
ดังไหนเพื่อน
นี่ไงไอ้เหี้ย หาเอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
ชั้นสองละ ตายตายตายน็อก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 
โอเค
น็อกแล้วในบ้านอ่ะ
เสียงมันหลุดมาพอดี ยิงไม่ทัน งั้นไม่ทีเอื้อ <laughs> หงายหลังเลย
เฮ้ยมาแล้ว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 
เออ
โอ้ยเหี้ย ข้ามกำแพงพอดี
เอาชุบแล้วผมค้ำให้
ช่วยช่วย
นี่เฟิร์สเดทแบบปัญญาแบบ
ไอ้นี่มัน
มาอีกปะ
ผม ไม่ครับไม่ผมวางอยู่
มกผม
วางอยู่วางอยู่น่าจะตัวเดียวปะ ไอ้น่าจะโกดังมีเบอร์สี่เบอร์เด็ดว่าผมมีนะ เบอร์สี่
หืม
ผมมี first aid ให้ครับผมมี first aid ให้
โอเค
เอาผมทิ้งกันในบ้านดับในบ้านนะ
ที่ผมยังไม่มีเกาะเลยนี่หว่าเลย
โฟอีกแล้ว
ตามชั้น ยังอยู่นะ
ยังน้ำเหลือไหม
มีอยู่มีอยู่
ฝั่งตรงข้ามมันยิงกันเสร็จแล้ว
ปักเหลืองยังอยู่ มันอยู่ทำหาอะไรไม่รู้โดนน็อกไปสองรอบแล้ว
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เอือ เอือ ตัวเดิมด้วยไอ้เหี้ย
ก็คือหัวเลยว่ะ
เจ็บมาก
เรียนน็อกอีกแล้วอ่ะ
อยู่หน้าต่างนี่เลย ยิงมันเจ็บแล้ว
เสียงวิ่งมาถนนน่ะ ผมไม่ใช่เพื่อนละน่าจะชัดเลยเฮ้ย
ไม่ใช่ละ
ที่มา
มีรถมามีรถมา
ตรงไหน
ข้างหลังครับข้างหลัง ทิมละ ทิมนะ หน้าเบอร์สี่อ่ะเอา
แพ้
ตรงนี้ปะ ว่า
ใช่
ยิงมันไม่ร่วง
ตายเลยไหม
ขึ้นช่วยอยู่ ตรงนี้ตายเลย
เอาเลย
สโมกจ๋ามาให้ป๋าหน่อยจ้า
เหลือทั้งบ้านนั้น airdrop ลงข้างมันเลยว่ะนี่ airdrop ลงข้างหลังบ้านมัน
กูก็ <coughs> คลิปแท่งอยู่นี่เลย ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
เหี้ยนี่อย่างนั้น
ก็ดีสัตว์เจ็บดิเฮียไม่ว่าดันแม่ง
ไปดิไปดิเพื่อน
ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ ชั้นสองเหรอ เอ๊ะ หน้าผม มันโดดลงมาแล้ว
แฟดแฟด
โอ้ย เอ้ยแม่งอยู่ข้างนอกเพื่อนมันยิงอีกไกลๆ ใครยิงนักกล่าววะ ข้างหลังข้างหลังนั่นแหละทางนั้นแหละ สวย
มีข้อไกลมีข้อไกล
ใช่ใช่ใช่
เฮียมึงจะวัดใช่ปะได้ดิเดี๋ยวก่อนนะครับ
เหี้ยนักหนาเลย
เฮ้ยวิ่งไปยิงมันโดนยิงกวน
วัดกับกูเหรอ
เดี๋ยวบ้าน
ไหนวะ
ไหนวะ
อยู่ในบ้านเนี่ย
ยิงยาง airdrop มันเจ็บไปอย่าง
ฝั่งนู้นมันหมดยังเนี่ย
เก็บไม่ได้เพื่อน
ฝั่งนู้นมันหมดยัง
ไม่แน่ใจ
เก็บจิ๊บไปยังอ่ะ
เก็บไปแล้ว
เดี๋ยวดูหน่อยดิ
มันอยู่ไหนวะ
แค่ไหนเชียวอะ
ก็น่ามีนะบริษัทตรงนั้นมี บ้านชุบอ่ะน่าจะอยู่บ้านชุบกัน
ขวาไม่มี มีหลังนี้
นี่อยู่นี่อยู่นี่ห้องน้ำ
อยู่กี่ตัวมันออกมาไหม
ยิงใครวะเนี่ย ยิงรถ เฮ้ยมันตีกันเหรอ เฮ้ยมันตีกัน หนึ่ง
ก็เหลือ อยู่หลังบ้านปะ
Holy shit ใช่หลังบ้าน มาดูดิ
<laughs>
พี่มัน
หมดแต่เคาะหาตีนนี่
หมดดีหมดดีหมดดี
ไปคุยกับล่าก็ม่วงใช่ไหม เพราะไม่ดูชื่อแล้วว่าใครบ้างไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่แบบ
เหี้ยเคาะไปดูรุ่นเลย
รุ่นชราทั้งนั้นเลยเนี่ย
<laughs>
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรหายากเลยรุ่นเนี้ย
เชียงกงไม่มีขายบอกเลย
ต้องไปตลาดมืดเท่านั้นแหละถึงจะมีให้อะ
เห็นมันโดดร่มลงเต็มเลยนะเมื่อกี้มันโดดลงไหนวะ
เดี๋ยวดีป่ะ
โหกลางรถกูเลยเฮีย
เนี่ยมันโดดร่มลงตรงหลุมปะ
น่าจะหลุม
อันนี้ใครมาเขียสมุกเขียวนี่ของใครอ่ะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ของนี่นะ
ของไหน
อ๋อของเราของเรา
นี่ไงที่บ้านอ่ะ
เนี่ยมันโดดลงตรงนี้อ่ะมาตรง
ของเราของเราของเรา
ของมันนะมั้ง
หลุมอ่ะ เต็มเลยมั้ง
ของไม่ของเราไม่ใช่เบอร์สามอ่ะที่สมมติเก็บของอะ
เบอร์สามหลอนแล้วเนี่ยสมุกเบอร์สามมะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ของเบอร์สาม
ไม่ใช่ของผมนะไม่ใช่ของผม
ไอ้เหี้ยหลอนยิงล้อ
<laughs>
โอ้ลงไหนได้มั้งเนี่ย
นี่ไง
นี่ไง
อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ของผม
ว่าแล้ว
บอกแล้ว ไม่เชื่อ
อยู่นี่อยู่นี่
มาซ้ำกูแล้ว
อยู่ไหน
เนี่ย ก็ว่าอยู่ เนี่ยดาวด้วยไอตัวอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็
นี่เหรอ
นี่ตัววะเนี่ย
ไอตัวชุบอะมันเกิดแล้วแหละแต่อันนี่มันตัวฟรีแล้วหาเอ้ย
อันนี้เน็ตใครเน็ตเพื่อนเหรอ
เพราะว่า
นี่ผมนี่ผมนี่ผม
เห็นเพื่อน
นี่ผมนะนี่ของจริงนะ
เนี่ยมันอยู่เฉยๆแล้วมันไม่อยู่แล้วเฮ้ยมันโดดมีตัวโดดปะ
เฮ้ย
เพื่อน
เหี้ยนี่ใครเนี่ย
ฮะ นี่ไงเฮียอยู่สองตี้โอ้โหไอสัตว์
ก็ นี่ไงพวกโดดใหม่เนี่ย
ชุบเลยชุบผมนี่แหละ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเราก็อะไรวะเพื่อนมันน่าจะยิงหมดแล้วไอ้เหี้ยแม่งติ๋มชิบหายเลย
ว่าอยู่ป่าสโมก
กูกำลังจะมาเก็บของเลยฮะ
หรือว่าป่าวะจำไม่ได้
หาย
ฟูเลยฟูเกียร์จัดตอนนี้ฟูเกียร์จัด
ก็ว่าอายุ
แต่ว่าเขียวมันยังอยู่ดีอยู่เขียวหมดแล้วนะตรงเนี้ย
ตอนแรกสโมกเขียวอ่ะของเพื่อนและของใครไม่รู้เนี่ยแต่เพื่อนอ่ะไม่มีสกรีน
เออก็ ผมถามอยู่ มีคนหนึ่งบอกสมุกเบอร์สามเก็บของหรือเปล่า ไม่ใช่เหรอวะเพื่อนบอกไม่ใช่
เพื่อนไม่มีสกรีนเอามีเนี่ยเบอร์ไหนมันเบอร์สามมันมีสกรีน
มา บูลลี่ละบูลลี่ละ
ไปด้วยไปด้วยภาษาไปด้วยภาษาไปด้วยภาษาไปด้วย
เออ แต่เพื่อนอ่ะไม่ได้โปะ บอกหรือเปล่าไม่รู้ไอ้เราก็
ไม่รู้จำไม่ได้วะ เอาตรงอะ
แต่คิดว่าเป็นของมันนะตอนแรกคิดว่าของเพื่อน
จำไม่ได้วะป่าไม่ป่า
แล้วเราก็เป็นเราเป็นตัวเปิดซะด้วยให้มันเปิด จำได้ว่า โอ้นานๆเมืองจะมานี่เนาะ <laughs> นานๆวงจะมานี่นะ <coughs> ส่วนมากจะลงล่าง
เล่นตรงไหน
airdrop
ไม่หรอกตรงไหน มีคนป่ะน่ะ เฮ้ย
โอ้
ว่าไม่เหลือละงาน
น่าจะ ไม่เหลือ
เต็มเลยเฮีย
ใช่
มี ตรง mark ผมเลย เนี่ย มันวิ่งเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว อยู่ตรงหลุมอยู่ตรงหลุม
ขับรถป่ะน่ะมาขับรถเนี่ย
ขับรถมาขับรถ
ไปเอาดอกมันไปเอาดอกปะ
ใช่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  เอา one two three
ล่อยาง
ตีโพ ตีโพก่อนดีครับ
น็อกน็อกน็อก
เหี้ย
แล้วสองตัวเอง โอ้ชุบขนาดไม่ให้หลังวงพอดีเลยว่ะ
ไปดิไปดิไปดิ
ไม่แค่ลูกซองผมวิ่งใส่แล้วอะ
พี่จ๋าหนูมาแล้วจ้า
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนสัส
เออ อาร์คบนบ้าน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  เราไปสามเราสองไปสามปะ เคไม้แม่งเลยเรา
รอเหี้ยใส่แม่งเลย
ไล่เลยไล่เลย
ไม่ เพื่อนกดล็อก
ล่วงล่วงแล้วล่วงแล้วผมยิงล่วงแล้วผมยิงล่วง
ไอ้เหี้ย ทุบท้องเลยไอ้เหี้ย
จุกจุก
ไม่รู้ร่วงไม่ร่วงกูไม่รู้กูยิง
ตรงนั้น
ไอ้เหี้ย
หมดอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพื่อนมาเกี่ยวมาเกี่ยว ตายนะมึงไม่ออกมึงตายนะ
แม่งผมก็ตายด้วยเนี่ย
ก่อนแล้วก่อนสาม
เอ้ยวงมาวงมาไป อยู่ก็อยู่ไปละ
ไปเอามันไปเอามันไปเอามันวะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยตรงนั้นเลยมาเขียวมาฟ้าไป
เอ้ยนี่ไงมันขับรถมาแล้วเนี่ย
รถหนีแล้ว
ครับ
เจ็บจัดเจ็บจัด เหี้ยมันไม่ล่วงวะขับไปเฉยเลยเนี่ย
ยิงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมันยังยิงอยู่มันยังยิงอยู่
หน้าผมหน้าผม
หัวปิวหัวปิวไอ้สัตว์หัวไอ้สัตว์ หมวกกันน็อกหายไอ้สัตว์
เฮ้ยเกาะหมวกไม่มี
แต่การสถานะคนเก่าไม่ได้นะไอ้เหี้ย
หาหมวก เอ้ยจบอยู่นะพาหมวกเกาะก่อน
อะไรวะเนี่ยซ้อมเหรอ แต่กระเด็นมาหากูก็พอไอ้เหี้ย
ฆ่าคนไม่พอ เอารถไปด้วยอ่ะ
หมวกเอ้ยไม่มีเกาะไม่มีหมวก
ลงเด็กแว้นน่ะ
เนี่ยนะ
เนี่ย ตีคนไม่พอตีรถด้วย
ไป
ไปแล้วก็เอ้าไม่มีรถที่ไป
โอ้ยิงรถทิ้งอีกโอ้โห
ผมไม่รับเลย
ยิงรถทิ้งเลย
เหี้ยน้ำมันหมดน้ำมันหมด
เอ้า
วิ่งดิครับอย่างนี้
เหี้ย
หน้าเลยหน้าเลยไม้ ล็อกจะล็อก เอาวะ ความยาวก่อนเพื่อน
ระเบิดผมระเบิดผม
ไหว
สวยสวย
ไปหาหมด
อะหมดเลยเหรอ
ไม่ทันทัน คนนั้นหมดละ
ทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่วงโคตรไกล
วงไกล
ไปเลยครับไปไม่ทันไม่ทันไม่ทันทันไปเลยไปเลยไม่ทันไม่ทัน
นะ
ไม่ทันไม่ทันช่วยไม่ทัน
หัน
ทันทัน
หัน
ไม่ทัน
ไม่ทันนะเพื่อน
ทันเหรอเพียสี่ห้า
วงสี่เองวงสี่เอง
ทัน เออทัน
โอ้ ยาผมไม่มีเพื่อเด็ดเลยดิตอนนี้
นี่ศพมันเนี่ยศพมันเนี่ย
เนี่ยผมเอามาเสิร์ฟวะ แล้วก็มียาเขียวเติมยาเขียวก็ได้ถ้าไม่ทันอ่ะ เออ
อยู่อย่างแรง
มียาไหมเพื่อนที่น็อกอ่ะ
ผมมียาโดยส่วนผมมีอันเดียวเอง
ไม่ทันเหรอวะ
ชื่อวงอย่าง
เนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ทันจริงๆว่ะ เลยยาอยู่ก้อนเดียวไม่ทันว่ะ
ใครอยู่ก่อนอยู่
ผมแบ่งให้เพื่อนแล้วเมื่อกี้
ไปไหนอ่ะ
เนี่ยเบอร์สี่เพื่อน
เอาผมได้นะหันมาเก็บผมได้ เหลืออีกป่ะน่ะ
หมดแล้วผมอะ
ไม่เบอร์สี่อ่ะ
เดี๋ยวไปเอาไอ้วงก็ได้ทันอยู่ทันอยู่
สี่ ทันอยู่เดี๋ยววงทันอยู่
เหลือยา1,700 อัน
หันไม่ได้ต้องเปิดดิ
นี่แม่งอยู่ใต้เนินพอดีเลยเนี่ย ไง
มีปะ
ไม่มี first aid ด้วยมียาพัน
เอาไปมา
ยา8 ก้อนเมื่อกี้ไม่ได้เก็บมาฮะหลอน เพื่อนโดนพอดีไง เฮ้ยอันนี้ศพอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
<laughs> เอามานอนอยู่เหรอ
เออ
นอนพันยาเปล่า
ไอ้เหี้ยนี่ติดยาไอ้สัตว์ไอ้เด็กติดยา
ไม่เห็น
เฮ้ยใครจะมุกอ่ะ
ผมสมผมตกใจ
อ๋อไอ้ร้อนนี่
เอาดีนะเอาดีนะ
ดีนะผมว่าบ้านมันมีว่ะ
โอ้
เหลือสองตัวเหลือสองตัวเหลือสองตัว
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยโอ้ยามันหมดยามันหมด
นอนหรือเปล่าอ่ะ
ผมว่าอยู่บ้านว่ะ
เดี๋ยวนะขอซองก่อน
ไม่รู้เช็คพุ่มก่อนแล้วตอนนี้
เดี๋ยวนะกล่อง airdrop อะ
<laughs>
ในดูงูฉก งูชอบเป็นงูชอบฉก
งูเหลือมไง
เนี่ยกล่อง airdrop อะ
แล้วตก แล้วจกแล้วซ้ำด้วยนะ
เดี๋ยวผมไปหาแขกให้
ไอ้งูนี่มันอยู่ในถ้ำอ่ะ
อย่าโดบน้ำ
งูเหลือมพม่าหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยฉกง่ายที่ไหนเลย
ไม่ไหนวะ
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นงูเหลือมพม่านะฉกโคตรง่ายเลย
มันไปไหนวะน่ะ
อยู่ในแอ่งวะ แอ่งก็ไม่มี
ไม่มี
น่าจะอยู่ในบ้านข้างนอกอะโซนข้างหลังหลังวาร์ป
แค่ดอกมีของ
เอ้ยไปไหนของมันวะ
อ๋อซ่า
บ้านมีว่าเบอร์สามไม่เจอเลยเหรอ
ไม่มี
เจอ
ไม่มี
ป้ามันอยู่นอกวง
มันนอนอยู่ไหนวะงูเหลือมเนี่ย
อยู่ใต้นี่ป่ะผมว่า
นั่นแหละ หรือว่ามันปั๊มยาสู้กับเราวะ
ก็เก่งเกินวางยาดู นี่ใครละมุกเนี่ยอ๋อ
นี่ไงนี่ไง แตกหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งงูเหี้ยงูเหลือมพม่าไอ้สัสเนี่ย
อีกตัวหนึ่ง
น่าจะ อีกตัวนึงน่าอยู่แถวๆนี้แหละ เฮ้ย
เอ๊ะมันเป็นปืนเพื่อน ข้างหน้าเบอร์อะไรเนี่ยน่ะข้างหน้าตรงไปที่ตรงไปที่เหมือนเห็นปืนเลยวะ
นะ เหรอ
ไม่ใช่แล้วมันนอนไหนอ่ะ
แล้วเมื่อกี้เพื่อนยิงตรงไหนอะ
ยิงตรงนี้มาร์คเหลืองอะ
งูหาย
เนี่ยเนี่ย เนี่ยศพมันอยู่นั่นน่ะ ไอ้เหี้ยไปอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมา ถ่ายแล้วไหนนี่
เดี๋ยวนะมึงใช้วิชาหายตัวป่ะดิ
พางหรือเปล่าไม่รู้นะ
ให้พุ่มนั้นนะเพื่อนน่ะพุ่มหน้าน่ะนั่นน่ะพุ่มน้อยๆเห็นไหม
ไหน
ตายวงไอ้เออ
อ๋อน็อกโดนเฮ้ย โคตรดี
มันปั๊มยาสู้จริงๆว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้คิวเราเอาปั๊มยาสู้
อืม มึงคิดว่ามึงลงแรงเหรอ
ไอ้นั่นคานไอ้หัวสองคาน